รปภถือปืนลูกซองอยู่เนี่ยทำไมต้องถือปืนเลยวะ ถึงขั้นต้องถือปืนเลยเหรอ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา กี่โมงวะพี่เดียตอนนี้มีนาฬิกาอ่ะเจ็ดโมงแปดนาที แล้วตอนนี้นะคะไอซ์กำลังจะเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วนะคะ เพื่อไปเช็คอิน แล้วก็รอขึ้นเครื่องแล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ประเทศ Philippines วันนี้ต้องขอบคุณพี่เดียด้วยนะคะ ที่ อุตส่าห์ขับรถมาแบบเดียจากที่เราเป็นเด็กบ้านนอกกันเนาะจนทุกวันนี้ข้ากำลังจะไปโกอินเตอร์พี่เดีย
ยังมันนอกเหมือนเดิม
ทุเรศโอ้ก็ยังบ้านนอกจริงแหละไม่เถียง การเดินทางไปที่ Philippines รอบนี้นะคะ จุดประสงค์ของไอนั้นก็คือการไปดูวอลเลย์บอลนะคะ Nations League สองพันยี่สิบสาม นะคะ ที่เมืองปาไซกรุงมะนิลาประเทศ Philippines นะคะ จุดหลักก็คือทีมญี่ปุ่นนะคะทีมชายญี่ปุ่นนี่คือเป็นทีมที่ไอโปรดปรานและชื่นชอบมากๆเลยนะ การที่แบบได้ไปเห็นเขาเล่นในสนามจริงๆอ่ะความรู้สึกมันจะเป็นยังไงตอนนี้กำลังแบบตื่นเต้นมากนะคะกับการไปณครั้งนี้ และแน่นอนล่ะค่ะคือ my favorite professional volleyball player จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคนนี้เลยนะฮะทาคาฮาชิรันนั่นก็คือเป็นเขาเรียกอะไรเป็นขวัญใจของคนไทยหลาย ๆ คนนะฮะหลายคนที่ดูวอลเลย์บอลก็คิดว่าน่าจะรู้จักพี่เขาเป็นอย่างดีและไอก็ชื่นชอบมากเช่นกันค่ะเรามาลุ้นกันนะคะว่าวันนี้เราจะไปเช็คอินกันทันหรือเปล่าแต่บอกให้พี่เดียขับรถกระแทกมากตอนนี้
I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong.
ตอนนี้เราอยู่สุวรรณภูมิแล้วนะคะ แต่ว่าต้องรีบไปเช็คอินแบบด่วนจี๋มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปเช็คอินที่ชั้นสี่ก่อนนะคะ ซึ่งตอนนี้เวลามันเลยมาเยอะมากแล้ว มันเป็นความผิดพลาดในการเดินทาง ซึ่งมันกะเวลาผิดไปนิดนึง แต่ตอนนี้กำลังรีบไปอยู่นะคะ ท่ามกลางผู้คนเป็นหมื่นล้าน และแล้วในที่สุดนะคะ เราก็เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ทันเวลาแบบเป๊ะพอดี ตอนนี้เราผ่านด่าน การตรวจกระเป๋านะคะ การตรวจสัมภาระทุกอย่างเข้ามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปรอขึ้นเครื่อง เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ไม่ได้เอาไมค์มาด้วยกลัวมันจะรบกวนผู้โดยสารท่านอื่นนะ โอเค เดี๋ยวไปรอขึ้นเครื่องกันค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะหน้าแบบมืดไปนิดนึงตอนนี้แบบไม่มีแสงเลย โอเค เมื่อกี้เช็คพาสปอร์ตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตรวจสัมภาระอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ เดี๋ยวรอขึ้นเครื่องอย่างเดียวค่ะ ซึ่งไม่รู้ว่าเขาขึ้นกันไปหมดหรือยังนะ มันจะมามันจะทันไหมเนี่ย oh my god ดูดิ ดูเหมือนเขาขึ้นกันหมดแล้วอ่ะ เดี๋ยวต้องรีบไปแล้วค่ะ ณตอนนี้ไอได้ผ่านตมเข้ามาที่สนามบินนินอย อ่า เหมือนจะมีคนมารอต้อนรับนักกีฬาวอลเลย์บอลนะคะ แต่ว่าไอได้ทราบข่าวมาว่าทีมญี่ปุ่นถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นเราจะ ไม่รอนะคะ เดี๋ยวเราจะกลับโรงแรมเลยดีกว่า โอเค เดี๋ยวเจอที่โรงแรมค่ะ กว่าจะได้เข้าโรงแรมดูนะคะ ตัวเปียกไปหมดเลย สภาพ <laughs> เอาอากาศวันนี้เหนื่อยมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าห้องพักกันนะคะ นี่นะคะห้อง เก้าศูนย์หก โอเค ต้องเสียบบัตรนะ ติ้งโอ้ my god ห้องดีกว่าที่คิดมาก โอ้ my god ปกติโรงแรมที่ Philippines อ่ะมันหาแบบนี้ยากมากเลยท่านผู้ชม <sighs> ถือว่าโชคดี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  ไม่เจอห้องที่มันไม่ตรงปกนะพรุ่งนี้อยู่ที่นี่ต่ออีกรอบแน่นอน <laughs> เออเลิศว่ะ Say hello เดี๋ยวเรามารีวิวห้องไปตามสวนนะคะอันนี้เป็นห้องน้ำนะแต่เอาจริงไอ้ว่าห้องน้ำมันแอบเล็กไปนิดนึงอะ แต่ว่าก็ครบดีอยู่นะนี่มีฝักบัวมีอะไรให้ครบนะฮะแล้วก็อ่างล้างหน้าจะอยู่ตรงโซนนี้เอออันนี้แปลกดีนิดนึงมันอยู่ข้างนอกห้องนะเห็นไหมมันไม่มันไม่ได้อยู่ตรงนั้น ข้างในห้องน้ำแล้วก็จะมีโต๊ะ โต๊ะตรงนี้มีเครื่องทำน้ำร้อนตรงนี้ด้วยเสียดายไม่ได้เอามาม่ามาตู้เย็นค่ะแล้วก็ชั้นวางแบบกิ๊บเก๋มินิมอลนิดนึงนะ แล้วก็มีเตียงขนาด king size นะคะสำหรับนอนสองคนได้แต่ว่าวันนี้มาคนเดียวค่ะก็นอนคนเดียวไอจองเป็นห้องที่มันมีหน้าต่างนะเพราะว่าตอนเช้าตื่นมามันจะได้แบบ ได้วิวที่สวยนะคะแล้วก็นี่มีทีวีด้วย นะคะมี เครื่องปรับอากาศพร้อมเลย ห้องนี้ถือว่าดีดีมากเอาดีๆ Say hi วันแรกจากเมืองปาไซกรุงมะนิลาประเทศ Philippines นะคะ วันนี้นะคะหลังจากที่ไอซ์เช็คอินเข้าโรงแรมนะคะเออขอเล่าอย่างนี้ก่อน คือตั้งแต่ผ่านด่านเข้ามาจากตมเนี่ยคือชีวิตวุ่นวายมากนะคะที่ Philippines คือไปต่อไม่ถูกเลยไม่ว่าจะเป็นทางไหนก็ตาม เพราะว่าด้วยความที่เราเพิ่งเคยมาต่างประเทศด้วยนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเยือนในถิ่นที่มันไม่ใช่บ้านเราที่ที่เขาไม่ได้ใช้ภาษาเราที่ที่เขาไม่ได้ใช้วัฒนธรรมของเราอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องปรับตัวกันนิดนึง แต่หลังจากที่มันเข้าที่ทุกอย่างแล้ว ก็เลยมีเวลามานั่งพักผ่อนตรงนี้ แล้วก็อยากจะมานั่งเล่าประสบการณ์ให้ฟังค่ะว่าระหว่างวันเนี้ยนะฮะที่ตั้งแต่เดินทางถึงเช้ามาจนถึงณตอนนี้ เป็นเวลาตอนนี้ที่ Philippines ประมาณสามทุ่มนะคะ ที่ไทยอาจจะประมาณสองทุ่มเพราะว่าที่นี่เขาเวลาเร็วกว่าเราหนึ่งชั่วโมงนะฮะโอ้ชีวิตวุ่นวายมากเริ่มจากตอนแรกเลยคือก่อนจะออกจากบ้านคือ เดี๋ยวลืมไม่นู่นเดี๋ยวลืมไม่นี่คือเก็บทุกอย่างแบบเป็นคนที่ไม่เตรียมพร้อมมากในส่วนของหนูนะคะแล้วก็เดินทางมาจากที่บ้านหนูที่นครปฐมใช่ไหมมาที่สนามบินสุวรรณภูมิโหใช้เวลานานมากเนื่องจากว่ารถติดมากเพราะว่ามันเป็นเช้าวันจันทร์ คนเข้ากรุงเทพกันเยอะมากๆก็คือเกือบไม่ทัน เกือบเช็คอินไม่ทันดีนะที่แบบมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือนะฮะตั้งแต่แรกเลยแบบ จนแบบไอ้วินาทีที่วิ่งขึ้นเครื่องนั่นคือจะจำเป็นจนวันตายเลยว่า ผู้โดยสารทั้งคันเออทั้งลำเออต้องใช้คำว่าทั้งลำนะเครื่องบิน ผู้โดยสารทั้งลำอ่ะนั่งรอเราอ่ะแล้วก็อีกไม่กี่คนที่อยู่ข้างหลังเรา แต่ด้วยความที่หนูไม่รู้ไงเพราะว่าเป็นการบินออกนอกประเทศเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยแบบ มีการเดินหลงไปบ้าง เดินไปผิดโซนบ้างอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็เลยบอกอ๋อโอเคเข้าใจได้เนอะเพราะมันเป็นครั้งแรก ก็หลังจากขึ้นเครื่องนะคะก็มีชาว Philippines นะคะน่ารักมากเลยนะคะพวกเขากำลังจะกลับบ้าน แล้วก็เขาก็จัดแจงที่นั่งอะไรให้หนูเรียบร้อยเขาก็ถามด้วยนะว่าเออนั่งอยู่โซนไหนอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้นั่งกับรุ่นพี่ที่เป็นชาว Philippines นะคะเขาก็แนะนำเขาก็ถามว่ามาจากประเทศไทยใช่ไหมหนูก็ตอบว่าใช่แล้วหนูมาจากประเทศไทยค่ะเขาก็แบบพูดสวัสดีครับคือคน Philippines น่ารักมากๆนะคะทำให้เราลืมภาพที่แบบ หลายๆคนที่คิดว่าประเทศ Philippines ต้องเถื่อนนะฮะผู้คนส่วนใหญ่ต้องฉกชิงวิ่งราวอะไรประมาณนี้พอมาเจอจริงๆ มันก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้นไปซะทั้งหมดนะ แต่จะเล่าต่ออย่างนี้คือหลังจากที่คุยกับพี่เขาเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือพี่เขาก็ present ประเทศตัวเองนะคะว่ากรุงมะนิลามีอะไรบ้าง เราควรจะไปเที่ยวตรงไหนบ้าง แล้วก็มันมีของอร่อยอะไรให้เราได้รับประทานบ้างณถึงที่นี่นะคะ แต่ในการออกมาคนเดียว และเป็นประเทศที่นักเดินทางให้คะแนนเลยว่าเถื่อน Philippines หลายคนมองว่าประเทศนี้เถื่อน เถื่อนยังไง แม้แต่ชาว Philippines เองที่อยู่บนเครื่องบินอ่ะ ก็บอกกับหนูว่า ถ้าคุณจะมาเที่ยวที่มะนิลา โดยเฉพาะโซนแถบปาไซที่คุณอยู่ คุณควรจะดูแลสัมภาระสิ่งของทรัพย์สินมีค่าของคุณให้ดีที่สุด และเวลาจะแบบเอากล้องขึ้นมาถ่ายเพราะเขาบอกว่าเขาสังเกตเห็นว่าเราอ่ะชอบยกมือถือขึ้นมาถ่ายวิดีโอ คือด้วยความที่เราทำคลิปอะไรอย่างเงี้ย ก็จะอยากถ่ายทุกสถานการณ์เขาก็บอกว่าถ้าอยู่ในมะนิลา คุณควรจะดูซ้ายขวาก่อนว่า มีใครที่สังเกตคุณเป็นพิเศษไหมแบบเขากำลังจ้องเราอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย คือห้ามยกมือถือขึ้นมาถ่ายเด็ดขาด ไม่งั้นต่อให้คุณกำลังถืออยู่เขาก็สามารถแบบวิ่งแล้วก็ฉกออกไปได้ อันนี้เป็น request จากพี่ Philippines บนเครื่องบอกมานะ หลังจากที่เราเนี่ยลงจากเครื่องบินที่ท่าอากาศยานนานาชาตินีนอยอาคิโนที่กรุงมะนิลาประเทศ Philippines นะคะ ก็จะต้องมีการเข้าไปพบตมเพื่อที่จะให้เขาตรวจเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็ตั๋วที่ประเทศต้นทางเนี่ยออกให้ รวมไปถึงอาจจะมีการสัมภาษณ์คำถามเล็กๆน้อยๆนะคะสำหรับนักเดินทางนั่นก็คือ คุณมาทำอะไรที่ประเทศนี้ คุณมากี่วัน คุณมาแล้วคุณพักที่ไหน คุณมีโรงแรมไหม แล้วคุณมีตั๋วขากลับหรือยัง อันนี้จะเป็นคำถาม basic ที่นักเดินทางหลาย ๆ คนจะต้องพบเจอ และมันเป็นประโยชน์สำหรับนักเดินทางมือใหม่ด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เป็นแนวทางในการที่จะตอบคำถามกับตมนะคะ และการมาของไอซ์ในครั้งนี้ก็คือ ไม่ติดตมจ้า เย่ดีใจมากคือตอนแรกคิดใจตุ้มๆต่อมๆนะเฮ้ยจะตอบคำถามได้ปะวะ เราจะฟังภาษาอังกฤษสำเนียงตากาล็อกออกหรือเปล่าอะไรเงี้ย คือกลัวมากๆเลย แต่ก็ตอบตามความจริงนะคะ ใช้ความมั่นใจเข้าตอบ คือตอบให้เขารู้ว่า อืม เรามาเนี่ยเราไม่ได้มีจุดประสงค์ที่จะมาลักลอบมาทำงานหรือมาทำอะไรไม่ดีที่นี่นะ แค่นั้นค่ะตมเขาก็จะปล่อยคุณเข้าประเทศแล้วนะเขาก็จะบอกโอเค welcome to Philippines แล้วก็โอเคค่ะ say thank you thank you so much ค่ะ madam พอผ่านด่านตมมาได้แล้ว ด่านต่อไปก็คือการที่จะทำยังไงให้เราไปถึงที่พักที่เราจองไว้นะคะ ซึ่งไอก็ไม่รู้ว่าการเดินทางที่ Philippines มันเป็นยังไง เราไม่รู้จักรถสายไหนเพราะเราเพิ่งมาครั้งแรกใช่ไหมมันไม่มีใครรู้หรอก เดินออกมาหน้าสนามบินเลยค่ะหนูนะ เดินออกมาหน้าสนามบิน แบบหาเขาเรียกอะไรเจ้าหน้าที่สนามบินแบบเออช่วยหนูหน่อยได้ไหมแบบเรียกแท็กซี่ให้หนูหน่อยเพราะว่าหนูเพิ่งมาครั้งแรกหนูไม่รู้การเดินทางมาก่อนค่ะแล้วพี่เขาก็ช่วยด้วยนะเขาก็เออโทรเรียกแท็กซี่ให้คือเขา friendly น่ารักมากจริงๆเขาช่วยเหลือเราทุกอย่าง การพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ทุกคำไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ เพียงแต่ว่าขอแค่คุณพอสื่อสารได้ มันมากพอที่จะขอความช่วยเหลือหรือถามในเรื่องที่คุณอยากจะรู้ในประเทศนั้นๆได้ คือเท่านั้นมันเพียงพอแล้วอ่ะหลังจากได้แท็กซี่นะคะ แท็กซี่ก็มารับปุ๊บขึ้นรถแท็กซี่ แต่จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ที่ตอนนั่งแท็กซี่กำลังจะไปโรงแรมนี่แหละ คือระหว่างทางอ่ะ เราก็กำลังนั่งถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะเอ้ยในเมือง Philippines เออสวยว่ะอะไรเงี้ยเพิ่งมาครั้งแรกเนาะก็ถ่ายถ่ายคลิปวิดีโอถ่ายรูปอะไรไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งมีเด็กคนหนึงเป็นเด็กผู้หญิง อายุประมาณ เจ็ดถึงแปด ขวบ อายุประมาณนี้จริงๆ เจ็ดถึงแปด ขวบตัวเล็กมากนะคะเขาเดินเอาที่ที่ปัดน้ำฝนหรือที่ขัดกระจกหนูไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นั่นแหละ มาขัดกระจกรถที่หนูกำลังนั่งอยู่ มาขัดกระจกของแท็กซี่อ่ะ แล้วก็มาเคาะกระจกแบบขอเงินแบบจะเอาเงินอะไรอย่างเงี้ยมาพอหลังจากที่เขาเช็ดเสร็จเขาก็เคาะคือจะเอาเงินเขาไม่ยอมไปไหนด้วยนะ เพราะมันเป็นช็อตที่รถติดไงเขาก็ไม่ยอมไปไหนเขาก็จะยืนเคาะอยู่งั้นนะจนกว่าจะให้เงิน เราก็เลยถามว่าเหตุการณ์อย่างนี้มันคืออะไรคุณโชเฟอร์ พี่แท็กซี่ก็บอกว่าเด็กพวกเนี้ยนอนข้างถนนไม่มีคนดูแล พวกเขาต้องดิ้นรนกันเองเพื่อความอยู่รอดหนูก็แบบอืมโอเค มันเป็นอย่างนี้นี่เองงั้นเราเข้าใจแล้วน้องอ่ะเดินมาแล้วมองหน้าหนูอย่างเงี้ยแล้วก็ยิ้มให้แล้วก็แบมือขอเงิน คือรู้แล้วเรารู้เลยว่าเขาต้องการอะไร ซึ่งหนูก็ตกใจมาก เพราะว่าถ้าเป็นที่เมืองไทยอ่ะการที่เอาเด็กมาทำอะไรอย่างเงี้ย ถือเป็นเรื่องผิด ผิดกฎหมายเลยนะ เพราะว่ามันเป็นการใช้แรงงานเด็ก คืออย่างบ้านเราอาจจะมีขายพวงมาลัยใช่ไหมคะ ขายนมเปรี้ยว ขายโดนัท ขายข้าวเกรียบข้าวเกรียบแผ่นน่ะข้าวเกรียบว่าวอ่ะคำมันชื่อข้าวเกรียบว่าว ก็จะมีประมาณนั้น แต่ไม่ได้ถึงขั้นแบบมาขัดกระจกแล้วคุกคามมาเคาะกระจกรถแล้วขอเงินอะไรอย่างเงี้ย คือบ้านเรา คือหนูอยู่มา ยี่สิบเอ็ด ปีหนูไม่เคยเจอไง มาเจอที่นี่เป็นที่แรกเลย แต่ความพีคมันยังไม่จบค่ะ เมื่อมาถึงโรงแรมนี้ ด่านแรกสิ่งแรกที่ต้องเจอเลยก็คือรปภถือปืนลูกซองอยู่เงี้ย อืมรปภหลายที่จะถือปืนถือเลยนะ ไม่ได้ว่าแบบเหน็บไว้หรืออะไรเงี้ย บางคนถือลูกซอง บางคนถือแบบ sniper เลยนะ เออ ยืนอยู่ข้างหน้าคือเฝ้าสถานที่ที่พวกเขาต้องทำงาน ไอ้ก็เจอไอ้ก็ตกใจ เฮ้ยทำไมต้องถือปืนเลยวะ ถึงขั้นต้องถือปืนเลยเหรอ เราก็เลยเข้ามาเช็คอิน แล้วก็ถามพี่พนักงานว่าทำไมเขาต้องถือปืนตลอดเวลาด้วยครับพี่ พี่เขาบอกว่าที่นี่เกิดการปล้นชิงทรัพย์กันบ่อยมาก ที่นี่เกิดการวิ่งราวกันก็บ่อยเช่นกันนะคะ เกิดการเขาเรียกอะไรอะทำร้ายนักท่องเที่ยวอะก็มีเหมือนกัน ยามเขาก็เลยต้องถือปืนไว้เพื่อกัน ไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเกิดอันตรายซึ่งแบบโอ้โหพี่พี่แม่งโคตรเสี่ยงชีวิตเลยว่ะอะไรอย่างเงี้ย แล้วถือทุกคนนะหลาย ๆ คนที่เห็นนะที่ตั้งแต่เดินมานะ ถือหลายคนมาก นั่นแหละค่ะท่านผู้ชมวันนี้มันเป็นเพียงวันเริ่มต้นนะคะเอ่อมันจบไปแล้วนะสำหรับวันแรกแค่วันแรกก็ได้รับประสบการณ์ที่มันแปลกใหม่มากมายเลยจากการออกมานอกประเทศนะคะ และเดี๋ยวจะดูกันพรุ่งนี้ว่ามันจะมีเรื่องราวอะไรที่มันสุดพิเศษ หรือว่าเราไปเจอความแปลกใหม่ที่เราไม่เคยเจอ หรือว่าเราอาจจะเจอเรื่องอะไรที่มันพีคๆอีกสักรอบหนึ่งสองรอบสามรอบอะไรก็ว่ากันไป ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ วันพรุ่งนี้สนุกแน่นอนค่ะ